อ้าวครับ
คือมีเรื่องคนที่ไปม็อบอาจารย์ เข้าไปคนที่เข้าไปม็อบเนี่ยเขามาเล่าให้ฟังว่า เขามีกิจกรรมเขาเขียนที่พื้นถนนว่า No God คือไม่เอาพระเจ้า เหมือนไม่เอาอัลลอฮ์แหละ
ครับ
แล้วก็วิจารณ์ว่า สามารถวิจารณ์ พวกศาสดาได้ศาสดาทุกศาสดาไม่ว่าคริสต์ไม่ว่าอิสลามไม่ว่า ศาสนาไหนเนี่ย พวกเขาเนี่ยสามารถวิจารณ์ได้ แล้วก็เขาบอกว่า พระนี่ไม่จำเป็นต้องเข้าวัดหรอกไม่ต้องอยู่วัดก็ได้อยู่บ้านก็ได้นี่พวกคณะม็อบเนี่ยเขาจะพูดแบบนี้ทีนี้เราในฐานะเป็นมุสลิมเนี่ยเราจะเข้าไปอยู่ในม็อบเนี่ยมันจะทำให้อะกีดะห์เราเสียหายหรือเปล่าอาจารย์
ก็นี่แหละบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนี่แหละพี่น้อง ที่เราไม่สอนอิสลามกับลูก คนจะวิจารณ์นบีมุฮัมมัดเนี่ย คุณดีพอเหรอ คุณดีเกินมุฮัมมัดแล้วเหรอถึงจะวิจารณ์เขาอะ ให้รู้ไว้เลยนะครับไม้สั้นกับไม้ยาวเนี่ยมันวัดกันไม่ได้ เปรียบเทียบง่ายๆไม้สั้นวัดไม้ยาวไม่ได้ทำไมเพราะเราจะบอกว่าไอ้ไม้ยาวยาวเท่าไหร่จะรู้ได้ยังไงเพราะเราไม้สั้น อัลลอฮ์เรายังคุยโม้อยู่เลยวัดก็ไม่เข้าสู่เราก็ไม่เข้าแล้วไปวิจารณ์ศาสดาไปวิจารณ์นบีมุฮัมมัดอัลลอฮ์คือบอกง่ายๆคุณดีพร้อมแล้วเหรอที่จะวิจารณ์ คุณบอกวิจารณ์นบีมุฮัมมัดวิจารณ์ได้แต่คุณดีพอวิจารณ์นบีมุฮัมมัดเหรอ ถ้าคุณบอกว่าคุณดีกว่ามุฮัมมัดวิจารณ์ได้เลย แค่นี้แหละ คุณดีกับนบีมุฮัมมัดไหมนบีมุฮัมมัด ข้อที่หนึ่งอภัยนบีมุฮัมมัดไม่เคยโม้นบีมุฮัมมัด ขอดุอาให้กระทั่งคนรังแก นี่อัลลอฮ์คุณยังไม่เคยใครรังแกเลยเงินเดือนกับกินเงินเดือนหลวง แถมด่าหลวง ไม่รู้จะว่าไงแต่พูดเยอะไม่ได้ทัวร์ลง ก็บอกได้เลยมุสลิม นะครับ จะไปไหนก็ได้ แต่ถามอิสลามหรือยัง พี่น้องรู้มันมีอายะอยู่อายะหนึ่งเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะผมกลัวอ่านผิดเดี๋ยวผมหานิดหนึ่งมันเป็นอายะที่ ฟาลา ตักอูดู เดี๋ยวดูนะ มันมีหะดีษและอายะกุรอานด้วย อยู่ในซูเราะห์นิซา อายะห์ที่140พี่น้องจำอายะห์นี้เลยนะ ว่าก็นัซซะละอะลัยกุมฟิลกิตาบีอันอิซาซามิอะตุมอายาติลลายุกฟารุบิฮาวะยุสตะซาอูบิฮา ฟะลาตักอูดูมะอะฮุมฮัตตายะคูดูฟีหะดีซินกอยริ ถ้าเราไปตามอินนะกุมอิซัมมิสลุฮุมอินนัลลอฮะยามิอุลมุนาฟิกีนวัลกาฟิรีนฟีญะฮันนะมาญามีอา คนที่วิจารณ์ศาสดาหรืออาจารย์มุฮัมมัด วิจารณ์ศาสนาแล้วมองศาสนาเป็นเรื่อง อิสตะฮซาเยาะเย้ย คำเยาะเย้ย กุรอานบอกยังไง ฟาลาตักอูดูมาอาฮุม เนี่ยเด็กมุสลิมกว่าจะไปเนี่ยอ่านอายะห์นี้ยัง อายะห์ที่140ซูเราะห์นิซา140นะ อ่านให้ลูกฟัง ลูกอยากจะไปตรงไหนก็ได้ที่ที่ลูกจะไป ที่ที่ลูกจะไป มันมี แบบนี้หรือเปล่า ดูนะครับ วะกอดนัซซะละอะลัยกุมฟิลกิตาบิอันอิซาซะมิอะตุมอายาติลลา วะยุสตะฮซาอุบิฮา ฟะลาตักอูดูมะอะฮุม ไปได้ยังไง นี่อัลลอฮ์บอก นี่กุรอานแล้วนี่สิ ฉะนั้นจะไปตรงไหนผมไม่ว่าหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้พูดอะไรไม่ได้เลยพูดแล้วทัวร์ลงรู้จักคำว่าทัวร์ไหม อยากจะให้ทัวร์ลงอาจารย์ยูซุฟไหม เอาแค่เดี๋ยวนี้นะว่ามีอายะกุรอานอ่านให้เขาฟังลูก ผมบอกลูกเด็กหลายคน เด็กลูกๆเราอะ ศึกษาประชาธิปไตยอเมริกาละเอียด ประชาธิปไตยฝรั่งเศสละเอียด ศึกษาประชาธิปไตยของเยอรมันอย่างละเอียดแต่ลืม ศึกษาประวัตินบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรู้นบีมุฮัมมัด เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์รู้ไหมรู้ แต่เคยรู้ไหมนบีทำสงครามกับพวกมุชริกกุฟฟาร์กี่สงคราม เคยรู้ไหมว่านบีบาดเจ็บในสงครามขนาดไหน เคยรู้ไหมนบีเดินคนเอาขี้ลาขว้างน่ะเคยรู้ไหม ไม่เคยยังไม่รู้เลย และเคยรู้ไหมนบีอดทนกับคนกล่าวหาขนาดไหนเปล่า แล้วไปฟังคนที่กำลังว่าคนซึ่งอีกคนหนึ่งเขาไม่มีสิทธิ์ตอบโต้ เนี่ยอิสลามไม่ใช่ ถ้าอยากจะรู้ว่าใครเจ๋งไม่เจ๋งก็ดูรายการจอมขวัญน่ะ เห็นไหมเวลาเจอคนเก่งกว่าน็อกมา มันก็น็อก ฉะนั้นวันนี้เนี่ยอย่าให้ใครที่เก่งกว่าพูดเก่งกว่าชนะความจริง คำพูดที่ดีคำพูด ถ้า ชนะความจริง จบแล้ว ความจริงที่เป็นความจริงบางครั้งคนที่รู้ความจริงแต่ไม่มีลีลาการพูด มันก็เหมือนกับคนแพ้ นี่คือสังคม ฉะนั้น ไปอยู่ในสถานที่หนึ่ง วายัสตะซาอูบิฮาเยาะเย้ยอิสลาม ดูถูกนบีมุฮัมมัด วิจารณ์นบีมุฮัมมัดได้ อัลลอฮ์บอกไงฟาลาตักอูดูมาอะฮุม นั่งไม่ได้ โอ้โหใช่เลยใช่เลย นี่อันนี้ระวัง ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ครับ วันนี้เนี่ยบางทีเราไม่รู้ในหัวใจลูกเลย เคยเห็นไหมเด็กมุสลิมมาเป็นโรงเรียน ตั้งกี่ร้อยคนตั้งเป็นพันคนมีแนวคิดแบบนี้ก็มีแนวคิดไม่ว่าแต่ถามว่ารู้จักสงครามนบีรบหรือเปล่า เคยรู้จักนบีมุฮัมมัดเปล่า เคยรู้ไหม ว่านบีทำสงครามขนาดไหน ออกไปสู้รบ ต้องหนีตายจากมักกะสู่มะดีนะห์ มันตามฆ่านบี แกล้งนบีตลอดนบีอดทนรู้จักคนอดทนแบบนี้ไหม